ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็จะมาอ่านนิยายเล่มที่ เก้า บทที่ สอง งานเทศกาลเปิดประเทศ ถัดจากการเข้าเฝ้าของเหล่าตัวแทนของอสูรที่อาศัยอยู่ในมหาพงไพรแห่งจูล่า การประชุมกับคณะผู้แทนจากนานาประเทศฝั่งตะวันตกก็ได้สิ้นสุดลงอย่างไม่ติดขัดเช่นกัน ในเรื่องการหารือรายละเอียดจะยกไปวันหลังก็ตาม แต่ก่อนอื่นเนื้อหาที่ได้ประชุมไปนั้น ถือว่ามีแนวโน้มที่ดี เมื่อคืนวานก็สามารถจัดงานฉลองในค่ำคืนก่อนงานเทศกาลเปิดประเทศ ที่มีรูปแปลกแสนแปลกได้อย่างสวัสดิภาพ ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติมาจากแต่ละประเทศที่มารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก เป็นที่น่าพอใจนัก เมื่อคืนวานริมุรุลงเอยด้วยการคุยแต่กับคนที่รู้จักแทบทั้งนั้น เพราะงานจำภาคปฏิบัติจำพวกการหารือและข้อเรียกร้องต่างๆ พวกริกรูโดและโยไมก็ได้ฟังเรื่องราวแล้วมาสรุปให้เขาฟังอีกที นอกจากนี้มันจึงเหมือนกับเป็นการห้ามแขกผู้มีเกียรติไม่ให้เข้ามาทักทายริมุรุมากจนเกินไปโดยปริยาย สมแล้วช่างเป็นผู้ชายที่มากมายความสามารถ พูดตามตรงถ้าริมุรุถูกทาบทามให้ไปเจรจาโดยตรงแล้วก็ เขาอาจจะตอบไปว่าเข้าใจแล้วในทันทีก็ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วก็ไม่แคล้วเรื่องโดนทวงสัญญาที่ให้ไว้แน่ การที่พวกเขาเข้ามาเป็นกันชนให้ริมุรุก็นับว่าช่วยได้มากเลยทีเดียว หลังจากนี้หากทำให้คบค้าสมาคมกันได้อย่างราบรื่น ริมุรุก็เต็มใจจะสนับสนุนเท่าที่จะทำได้อยู่หรอก แต่ว่าการใส่ใจในการกระทำอย่างรอบคอบจนกว่าจะแน่ใจในตัวอีกฝ่ายต่างหากถึงถือว่าปลอดภัย นั่นหมายความว่าจะตกปากรับคำไปซะทุกเรื่อง อย่างไรก็ตามพวกริมุรุในตอนนี้ตกอยู่ในสถานการณ์ขาดแคลนแรงงาน แม้งานรื่นเริงในครั้งนี้จะจบลงแล้ว แต่งานที่ควรทำกับกองเงินเป็นภูเขา ประเด็นปัญหาต่างๆผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด แม้จะไม่เกี่ยวว่าทำได้หรือไม่ได้ แต่การจะปรับประเด็นนั้นๆไปสู่การดำเนินการก็ขาดแคลนกำลังคนฝ่ายบริหาร ในสถานการณ์เช่นนี้ ถ้าเกิดว่าริมุรุเพิ่มงานตามใจชอบ ก็ย่อมจัดการได้ไม่หมดเป็นแน่แท้ ผู้ริกรูโดและโยไมมีความสามารถด้านการจัดการสูงกว่าที่ริมุรุคิดไว้ เนื่องจากพวกเขาช่วยจัดการเรื่องที่ริมุรุสั่งการไปอย่างดี เขาจึงเผลอรบกวนพวกเขามากจนไปเสียแล้ว คืนก่อนก็เช่นกัน พวกเขาเฉียดเวลามาให้ริมุรุถือว่ารีดไถเวลานอนหลับไปเสียแล้ว ริมุรุเขาคิดว่าจะไม่รบกวนพวกเขาไปมากกว่านี้เท่าที่จะทำได้ก็แล้วกัน เขาคิดทบทวนอยู่คนเดียว หลังจากการประชุมฉุกเฉินในตอนกลางดึกของคืนก่อนยุติลงแล้ว ฉะนั้นในวันนี้ริมุรุจึงตัดสินใจใหม่ว่าจะพยายามหลีกเลี่ยงและการรับรองแขกผู้มีเกียรติให้สมกับเป็นผู้ปกครองประเทศ และแล้วในวันนี้วันที่อากาศแจ่มใส วันจริงของงานเทศกาลเปิดประเทศเทมเพส ต่อให้ฝนตกลงมาก็มีแผนการที่จะทำให้อากาศปลอดโปร่งด้วยการพัดเมฆให้ลอยหายไป เมืองหลวงริมุรุแห่งเทมเพส เมืองใหญ่ที่ใช้ชื่อของริมุรุในเขตเหนือซึ่งเป็นพื้นที่รวมศูนย์หน่วยงานราชการณระเบียงอาคารรัฐสภาที่ตั้งอยู่ใจกลางของเขตดังกล่าว ริมุรุมองดูเหล่าผู้คนที่มารวมตัวกันอยู่ด้านล่าง ถัดจากอาคารรัฐสภามีถนนสายหลัก มีคนเนืองแน่นที่เต็มถนนสายหลัก ที่ตัดข้ามเมืองเส้นนี้ มีกระทั่งอดีตเหล่าอสูร เหล่าพลเรือนของริมุรุซึ่งในตอนนี้ควรจะเรียกว่าอมนุษย์ เหล่ามนุษย์มารผู้มารวมตัวกันจากแต่ละท้องที่ในมหาพงไพรแห่งจูล่าพ่อค้าที่มารวมตัวกันจากประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงเหล่านักผจญภัยที่คุ้มกันพวกเขา เหล่าเกษตรกรผู้มาที่นี่เพราะได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับงานรื่นเริงและจำนวนเผ่าพันธุ์อันหลากหลายจำนวนมากกว่าแสนคน นั่นคือทิวทัศน์ที่แผ่กว้างที่อยู่เบื้องล่างของริมุรุณตอนนี้ ประเทศที่มนุษย์และอสูรดำรงอยู่ร่วมกันได้โดยไม่มีความขัดแย้ง ความรู้สึกที่เกิดจากการกระทำให้เรื่องนั้นกลายเป็นความจริง ได้ค่อยๆเติมเต็มหัวใจของริมุรุทีละนิด นั่นคือเรื่องที่ริมุรุรู้สึกอบอุ่นใจอย่างยิ่ง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว แล้วริมุรุก็ลุกขึ้นยืนแล้วคว้าไมค์ไว้ในมือ ทุกท่านผมไม่สิ เราคือจอมมารริมุรุช่างเถอะยุ่งยากจังแฮะ ระหว่างที่เขากำลังแนะนำตัวเองอยู่นั้น เขาเลยคิดว่าการปราศัยแบบทางการเป็นภาระสำหรับเขามากเกินไป ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยเหตุนี้จากนี้ไปริมุรุก็กล่าวความรู้สึก อันซื่อตรงในตอนนี้ ออกมาตามแบบของเขาโดยปกติก็แล้วกันริมุรุพูดว่าผมคือจอมมารริมุรุขอฝากตัวด้วย เออวันนี้ผมรู้สึกยินดีที่ช่วยตอบรับคำเชิญของประเทศเราเหมือนจะมีคนเพิ่งมาเป็นครั้งแรก ผมก็ไม่อยากให้กังวลไป แม้ว่าผมจะเป็นจอมมารจริง แต่ผมไม่มีเจตนาที่เป็นศัตรูกับมนุษยชาติเลย ผมตั้งใจจะสร้างประเทศที่ทุกคนสามารถอยู่ด้วยกันอย่างเป็นมิตร เพราะผมเชื่อว่าการที่มนุษย์กับอสูรจับมือสามัคคีกัน จะทำให้มีอนาคตที่ดียิ่งกว่าการทะเลาะกันเสียอีก พอริรุสังเกตปฏิกิริยาระหว่างการปราศัยอยู่ ดูเหมือนว่าไม่ว่าใครก็เงียบหูฟังถ้อยคำของริมุรุแบบจริงจัง แน่นอนว่ามีคนที่เป็นลูกน้องของริมุรุไปจนกระทั่งเกษตรกรที่มาแค่เดินเล่นชมวิวเท่านั้น แล้วริมุรุก็เลยพูดต่อพลางสังเกตปฏิกิริยาตอบรับ ผมคิดว่าในหมู่ทุกท่านก็คงมีคนที่ระแวงเพราะผมเป็นจอมมารอยู่บ้าง การระแวงเช่นนั้นก็ย่อมเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผมอยากให้เชื่อตามที่ทุกท่านรู้สึกตรงๆ ผมไม่มีเจตนาที่จะยัดเยียดความคิดของตัวเองให้กับทุกท่าน หากคิดว่าผมเชื่อใจได้ผมก็ยินดี แต่ว่าแม้จะไม่เชื่อใจผม นั่นก็คงเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ ผมคิดว่าความไว้เนื้อเชื่อใจเป็นสิ่งที่ไม่อาจสร้างขึ้นมาได้ในชั่วข้ามคืน แต่ได้มาจากการคบค้าสมาคมกันนับจากนี้ไปอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นผมจึงไม่อยากต้องการให้รีบด่วนสรุป ระหว่างที่เขาพูดเช่นนั้นเขาเลยคิดในใจว่า ว่ากันว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จไว้ในวันเดียว หากค่อยๆสะสมความไว้เนื้อเชื่อใจได้ย่อมเป็นเรื่องที่ดี ก็นะ จะจับใจความได้ถูกต้องหรือเปล่านั้นก็ขึ้นอยู่กับอีกฝ่าย ลำดับต่อไปริมุรุถ่ายทอดความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองให้กับเหล่าขุนนางเชื้อพระวงศ์ทุกท่าน ซึ่งอยู่ในชั้นปกครอง แล้วริมุรุเลยกล่าวว่า ขุนนางทุกท่านที่มารวมตัวกันที่นี่ หลังจากที่กลับประเทศไปแล้ว ผมอยากให้ถ่ายทอดเรื่องราวออกไปตรงๆ ตามที่ได้เห็นจากที่นี่ ในตอนนี้ก็มีบางประเทศที่สานสัมพันธ์กับประเทศเราแล้ว แม้พวกท่านจะยังไม่เชื่อมั่นในประเทศของเราก็ตาม แต่ประเทศเหล่านั้นก็ควรค่าแก่การไว้เนื้อเชื่อใจหรือเปล่า ผมอยากให้เลิกอคติเรื่องที่ว่าผมเป็นสไลม์และจอมมารไปเสีย หลังจากที่เขาพูดเช่นนั้นไป เขาเลยคิดว่า เอาเถอะนี่ก็คงเป็นการตัดสินใจในฐานะประเทศ ไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคล คนที่อยู่ในที่แห่งนี้รู้สึกเช่นไรนั้นก็คงไม่ใช่ปัญหา แต่กระนั้นอย่างน้อยริมุรุก็เชื่อว่ามีความหมายริมุรุแค่เน้นย้ำไว้ก่อน โดยมีเจตนาป้องกันไม่ให้อาณาจักรฟามุดกลับมาอีกครั้ง แล้วต่อมาริมุรุก็ได้พูดอีกว่า อย่างเรื่องที่ว่าไม่จับมือกันแล้วจะเกิดสงครามนะผมไม่มีเจตนาเช่นนั้นแน่นอน แต่ถ้าจะมาเปิดฉากทำสงครามด้วยข้ออ้างที่ว่า เพราะว่าพวกเราเป็นอสูร จึงยัดเยียดความไม่เสมอภาคให้แล้วมากำจัดแล้วก็ทางนี้ก็จะไม่ปราณีเลยสักนิดเหมือนกัน ผมคิดว่าเรื่องนั้นถ้ามองจากกรณีของอาณาจักรฟามุดที่ล่มสลายไปวันก่อนก็คงจะเข้าใจ คำพูดนี้ก็เป็นไปตามที่ริมุรุคิดไว้เช่นกัน อาจจะตีความได้ว่าเป็นการข่มขู่ก็ได้ แต่ว่านี่คือความรู้สึกอันซื่อตรงของริมุรุแม้ริมุรุจะเกลียดชังสงคราม แต่ถ้าโดนเปิดฉากเข้ามาแล้ว เขาก็ไม่มีทางรอ เพราะหากผู้ปกครองเผยให้เห็นความลังเลแล้วก็คนที่จะโดนลูกหลงก็คือ ประชาชนทั่วไปผู้ไร้ซึ่งฝีมือในการสู้รบ เดิมทีบทบาทของประเทศคือการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เหล่าศูนย์ที่มารวมตัวกันและเหล่าผู้อยู่อาศัยที่คงจะมารวมตัวกันนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปต่างหาก การปกป้องกลุ่มคนเหล่านั้นจึงเป็นงานสำคัญที่สุดของริมุรุแม้ว่าโลกที่ปราศจากกองกำลังทหาร จะถือเป็นโลกในอุดมคติก็ตาม แต่เรื่องนั้นคงเป็นไปได้แค่ความเพ้อฝันลมๆแล้งๆที่เป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริง ท่ามกลางโลกอันแสนสงบสุขนั้น สิ่งที่ประชาชนทั่วไปใฝ่ฝันคืออิสรภาพ แต่ว่าผู้ปกครองกลับไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น เพราะเงื่อนไขขั้นต่ำที่ประเทศควรจะมีก็คือ การเตรียมพร้อมไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ต่างหาก เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้ริมุรุจึงกล่าวคำพูดเช่นนั้น กับเหล่าชนชั้นผู้ปกครองในหมู่แขกผู้มีเกียรตินั่นเอง และท้ายที่สุดก็ถึงคราวของพ่อค้าริมุรุเลยพูดว่า คนธรรมดาอย่างพ่อค้าแม่ค้านักผจญภัยและเกษตรกรที่มารวมตัวกันที่นี่ทุกท่าน ผมสาบานว่าจะไม่ลงไม้ลงมือกับทุกท่าน แต่ถ้าเป็นพวกอาชญากรก็ถือว่าเป็นคนละเรื่องนะ ประเทศของเรามีแรงงานไม่เพียงพอ เนื่องจากมีงานอยู่มากมาย ถ้ากำลังหาอาชีพทำอยู่ ผมก็อยากให้ลองพิจารณาเรื่องการย้ายที่อยู่อาศัยดู ในสถานที่ที่คนรวมตัวกันก็คงมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น โดยพื้นฐานแล้วประเทศของเรารับประกันเรื่องความคิดอย่างอิสระ เมื่อยอมรับในอิสระในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็ย่อมมีการยอมรับอิสระในการเลือกอาชีพอีกด้วย แต่ว่าการแสดงความคิดเห็นและการกระทำนั้นย่อมมาพร้อมกับความรับผิดชอบนะนะ ถ้าหากสนใจในประเทศของเราโดยยึดถือเรื่องนั้นเป็นหลักแล้ว ก็ลองนำคำพูดของผมในตอนนี้ไปพิจารณาดูได้ หลังจากนี้ประเทศของเราก็มีกำหนดการจัดงานรื่นเริงต่างๆ นานาเช่นกัน งานเทศกาลเปิดประเทศเทมเพสที่จะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นแผนการขั้นที่หนึ่งด้วย ถ้าเช่นนั้นก็ขอเชื้อเชิญให้สนุกสนานกันเต็มที่ หลังจากที่ริบุรุประกาศกับคนทั่วไปแล้ว การปราศรัยของริบุรุก็ได้สิ้นสุดลง และเขาก็พลางคิดว่ามันออกจะตรงเกินไปหรือเปล่านะ แต่ก็ช่างเถอะท้ายที่สุด ตัวเขาก็เคยเป็นแค่อดีตมนุษย์เงินเดือนเท่านั้น เพราะแม้ว่าสถานภาพจะสูงขึ้นแล้ว แต่กลับไม่มีท่าทางกล่าวคำทักทายให้ดูเหมือนขุนนางหรือเชื้อพระวงศ์ได้ยังไงล่ะ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น เสียงโห่ร้องยินดีดังกึกก้องขึ้นมาจากเหล่าผู้คนที่มารวมตัวกันที่ฟังปราศรัยของริมุรุ จะเห็นได้ว่าไม่ใช่แค่พลเรือนของเมืองนี้เท่านั้น กลุ่มคนที่มาจากแต่ละประเทศก็แปดเสียงออกมาด้วยความตื่นเต้นเช่นกัน ดูเหมือนว่าท่ามกลางคนเหล่านั้นก็มีกลุ่มคนที่ยังสงสัยในตัวของริมุรุอยู่ด้วย แต่กระนั้นก็มีผู้คนจำนวนมากกว่าครึ่งที่คิดจะเชื่อมั่นในตัวริมุรุและในประเทศนี้อยู่ด้วยริมุรุในตอนนี้พอใจกับเรื่องนั้น หากเขาได้รับความไว้วางใจในทุกๆด้านตั้งแต่แรกแล้วก็ ในทางกลับกันก็คงน่าขนลุกริมุรุเขาได้ถ่ายทอดความรู้สึกที่แท้จริงของพวกเขาไปแล้ว ที่เหลือก็แค่รอดูผลลัพธ์ที่ว่าสิ่งนั้นจะชี้ให้เห็นการตอบสนองเช่นไร ด้วยเหตุนี้งานเทศกาลเปิดประเทศเทมเพสจึงเปิดม่านออกโดยมีการปราศรัยของริมุรุเป็นสัญญาณเริ่มต้นนั่นเอง หลังจากจบการปราศรัยริมุรุก็ลงมาที่โถงชั้นหนึ่งพวกเด็กๆที่เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมารวมพลกันที่นั่น แล้วตอนนั้นเคนยาเลยพูดว่าเดี๋ยวสิอาจารย์เป็นพระราชาของประเทศนี้งั้นเหรอพอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเขาเลยคิดในใจว่าเอ๊ยยังไม่ได้บอกหรอกเหรือ พอคิดเช่นนั้นริมุรุก็เลยพูดออกมาว่า ไม่รู้มาก่อนเลยเหรอเคนยะ ถ้ารู้ถึงความยิ่งใหญ่ของฉันแล้วแล้วก็ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็ยังไม่สายหรอกจะให้ความเคารพฉันก็ได้นะ พอริมุรุพูดเช่นนั้น เคนยะเลยพูดว่าทำไม หลังจากที่เคนยะพูดจบอลิเลยพูดว่าข้าข้าข้าหนูจะเคารพอาจารย์เอง ในตอนที่ริมุรุกำลังหยอกล้อเคนยะ อลิสที่พูดอย่างนั้นแล้วก็เข้ามากอดริมุรุ จากนั้นกระทั่งคุโรเอะก็พูดว่าหนูด้วยแล้วเข้ามากอดเขาอย่างแนบแน่นริมุรุยิ้มแล้วลูบหัวอลิสและคุโรเอะพร้อมทั้งดันพวกเธอออกไปในระดับที่ไม่ทำให้เกิดเรื่อง แม้พวกอลิสจะดูท่าทางไม่พอใจ แต่ริมุรุมีร่างเพียงร่างเดียวเท่านั้น ก่อนที่จะเกิดการทะเลาะวิวาท เขาจะให้พวกเธออดทนเอาไว้แล้วกัน ต่อมาเกียวได้พูดว่า ยังไงยังไงก็ตกใจอยู่ดีครับ เมื่อวานก็นึกอยู่แล้วเชียวว่าอาจจะใช่ก็ได้นะครับ เกียวพูดเช่นนั้นและเลียวตาก็ได้พยักหน้าตอบรับเช่นกัน พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเขาเลยพูดกลับไปว่า เอาน่าฉันได้เป็นพระราชาหลังจากที่แยกกับพวกเธอน่ะ เพราะงั้นก็เลยบอกไปว่ายุ่งอยู่ไงล่ะ ต่อมาเคนยะเลยพูดอีกว่านะนั่นมันถ้าเป็นพระราชาแล้วก็เข้าใจว่ายุ่งอยู่หรอกนะแม้เคนยะจะยังดูไม่พอใจก็ตามแต่อย่างน้อยเขาก็ลองคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ของริมุรุแล้ว แล้วต่อมาเคนยะเลยพูดอีกว่าถ้าอย่างนั้นอาจารย์จากนี้ไปก็ไม่ค่อยได้มาเจอกันอีกแล้วใช่ไหมครับ พอริมุรุได้ยินคำถามนั้นเขาเลยตอบกลับไปว่าอืมตอนว่างๆก็ไปหาได้อยู่นะเห็นอย่างนี้ฉันก็เป็นเหมือนกับของประดับนั่นแหละนะ เมื่อเคนยะได้ยินที่ริมุรุพูดว่าเขาเป็นเหมือนของประดับเคนยะเลยพูดว่าเชอะอะไรล่ะนั่น ตอบแบบขอชัดๆที่ว่ายิ่งใหญ่หรือไม่ยิ่งใหญ่กันแน่ให้ตายสิ ริมุรุปลอบโยนเคนยะที่บ่นเช่นนั้นพร้อมกับแจ้งข้อความระมัดระวังในวันนี้ฟังนะพวกเธอในงานเทศกาลจะเกิดอะไรขึ้นจากความคึกคะนองจากนั้นก็จะเผลอปลดปล่อยอารมณ์ออกมาง่ายมากขึ้นอย่าหลงระเริงอย่าได้ใจแล้วก็อย่าได้ไปทะเลาะกับใครสักคนเข้าล่ะเมื่อริมุรุพูดเช่นนั้นพวกเด็กๆเลยคำตอบรับกลับมาว่าครับค่ะร่าเริงดีจังเลยแฮะแล้วริมุรุได้ถามเด็กๆอีกว่าได้พกผ้าเช็ดหน้ากระดาษทิชชู่และจี้มาเรียบร้อยแล้วหรือยัง พวกเด็กเลยตอบกลับมาว่าแน่นอนพอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่า มีดีแค่เวลาตอบสินะเจ้าพวกนี้ แล้วเขาพลางคิดต่อว่าเขาอยากขอให้ใครสักคนช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดได้ก็ดีอยู่หรอกแต่พวกลูกน้องของเขาดันมีธุระกันหมด เดียโบก็มุ่งไปยังโคลอเซียม ฮาคุโร่ก็ไปเดทกับโมมิจิส่วนเบนิมารุก็คอยอารักขาเขาและในตอนนั้นริมุรุเลยถามเบนิมารุว่าการไปเดทกับโมมิจิเนี่ยยกให้ฮาคุโร่ไปจะดีเหรอ พอได้ยินริมุรุถามเช่นนั้นเบนิมารุเลยตอบกลับมาว่า ได้โปรดเพลาๆลงเถอะครับสำหรับข้ายังเร็วไปครับเบนิมารุเองก็ดูเหมือนว่าอยากจะหนีจากปัญหานี้สินะเอาเถอะมีแต่จะต้องรอให้เวลาช่วยคลี่คลายเท่านั้นละมังส่วนชิวนะก็น่าจะกำลังเปิดร้านกาแฟชิออนก็ไม่เจอตั้งแต่เมื่อเช้าเหมือนกันท่าทางจะมีธุระไม่รู้ทำไมเขาถึงรู้สึกกังวลเรื่องนั้นแต่ก็เอาเถอะเขาอย่าเชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไรโซเอรักษาความปลอดภัยของเมืองอยู่ในเงามืดถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็คงมาช่วยแจ้งให้รู้นอกจากนี้ยังมีแผนการว่าให้ลูกน้องของโซเอเอาใจใส่พวกเด็กๆตัวริมุรุเขาเลยไม่ได้กังวลถึงขนาดนั้น ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นก็ได้มีเสียงของผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า เป็นอะไรไปเหรอมีเรื่องเดือดร้อนอะไรหรือเปล่า ในตอนที่ริมุรุกำลังคิดว่าเป็นห่วงเกินไปคงไม่ดีแต่ก็ได้มีคนส่งเสียงเรียกเขาขึ้นมาคนที่เรียกเขาก็คือฮินาตะนั่นเองฮินาตะอยู่ในชุดโปรเวทกำลังยืนอยู่โดยเหน็บเรเปียหนึ่งเล่มไว้ที่เอวชุดวันพีซแขนกุดสีกำมะธาตุเสียบดำตรงรักแร้และหน้าอกที่จะเห็นแต่ก็ไม่เห็นให้ความรู้สึกเซ็กซี่อย่างบอกไม่ถูกยิ่งไปกว่านั้นสายพานที่ใช้เหน็บดาบก็ช่วยขับเน้นความบางของกระโปรงเป็นบุญตาเป็นบุญตาแม้ว่าริมุรุเขาจะอยากจ้องมองมากกว่านี้ก็ตามแต่กลับโดนฮินาตะชำเลืองมองด้วยสายตาที่เย็นชาเขาจึงแอมไอเพื่อกลบเกลื่อนและในตอนนั้นอลิสกับคุโรเอะก็เลยพูดว่า เดี๋ยวสิอาจารย์คนคนนี้ใครเหรออลิสและคุโรเอะถามริมุรุด้วยท่าทางอารมณ์ไม่ดีแล้วริมุรุได้ตอบกลับไปว่าคนคนนี้ชื่อว่าฮินาตะเป็นคนที่แข็งแกร่งถึงขั้นที่เสมอกับฉันเชียวละพอริมุรุพูดเช่นนั้นเคนยะเลยพูดว่า เอ๊ะ คุณป้า เคนยะยังพูดไม่จบเลยที่คอหอยของเคนยะที่จะพูดอะไรบางอย่างค้างไว้โดนปลายเลเปียของฮินาตะที่ชักออกมาตอนไหนก็ไม่รู้พุ่งเข้ามาจ่อพอดิบพอดีแล้วหยุดอยู่ตรงนั้นช่องว่างนั่นห่างเพียงแค่หนึ่งมิลลิเมตร เป็นระยะห่างที่เคนยะขยับเขยื้อนเล็กน้อยก็คงแทงคอหอยเข้าไปอย่างจังแล้ว แล้วฮินาตะเลยพูดขึ้นมาว่าเมื่อกี้นี้กำลังจะพูดอะไรออกมาเหรอ พอโดนถามเช่นนั้นเคนยะเลยพูดว่าเออคือว่านะครับผมจะพูดว่าคุณพี่สาวแสนสวยเคนยะพูดน้ำตาคลอเบ้าพยายามพูดเช่นนั้นออกมาพลางสั่นกึกกึก เรียวตะที่เห็นเช่นนั้นเลยพูดว่าคะเคนจังเรียวตะก็ไม่สามารถขยับตัวไปช่วยเคนยะได้เช่นกันดูเหมือนว่าแค่โดนฮินาตะจับจ้องแวบเดียวร่างกายของเขาก็ทรุดลงซะอย่างนั้นเกลผู้เหม่อมองฮินาตะอย่างตกตะลึงก็ยืนแน่นิ่งราวกับถูกสายตาของฮินาตะสะกดไว้ ริมุรุที่เห็นเช่นนั้นก็เลยคิดว่านั่นมันก็นะเพราะแม้แต่เขาก็ยังกลัวเลยคงเป็นธรรมดาที่พวกเรียวตะและเกลจะตอบสนองแบบนั้นและต่อมาริมุรุเลยพูดว่าเคนยะอย่าพูดจาเสียมารยาทสิคนคนนี้ก็เคยเป็นลูกศิษย์ของคุณชิสุด้วยนะจะว่าไปแล้วก็เหมือนกับยูกิเท่ากับว่าเป็นรุ่นพี่ของพวกนายนะเคนยะมองริมุรุด้วยสายตาสื่อว่าอยากให้บอกให้เร็วกว่านี้หน่อยสิถึงตัวริมุรุจะเข้าใจความรู้สึกของเขาก็เถอะแต่ครั้งนี้เคนยะผิดเองพอเพิ่งเตือนไปหยกๆว่าอย่าหลงระเริงบ้างอย่าได้ใจบ้างแต่ก็ดันเป็นแบบนี้เหตุการณ์นี้จึงเป็นกรรมตามสนองล่ะนะ แล้วต่อมาพวกเด็กๆเลยพูดว่า ลูกศิษย์ของคุณชิสุเออหรือว่าจะเป็นบอกไปก่อนหน้านี้แล้วไงคนที่แข็งแกร่งกว่าอาจารย์ชิสุได้ในในเวลาเพียงหนึ่งเดือน หัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์ลูบิเลียสคุณสคางูจิฮินาตะ สุดยอดแต่ว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงเลยเหรอพอเคนยะได้ยินเพื่อนๆเขาพูดแบบนั้นเขาเลยพูดมาว่าเดี๋ยวสิเรื่องสำคัญแบบนั้นก็บอกกันก่อนสิในตอนนั้นฮินาตะก็ได้เก็บดาบด้วยความเร็วระดับเทพเสียงดังกิ๊ก เคนยะก็เลยทรุดลงไปกับพื้นเขาอยู่ในสภาพนั้นโดยลุกไม่ขึ้นอาจเป็นเพราะว่าเขาเข่าอ่อนแล้วในตอนนั้นเคนยะเลยพูดว่านึกว่าจะเล็ดออกมาแล้วซะอีกนะเนี่ย เคนยะพูดหน้าซีดเล็กน้อยแล้วพูดแบบนั้นแล้วอลิสก็ได้เหยียดว่าโสโครกจังเลยนะแล้วเคนยะก็ได้ตอบกลับไปว่า ช่วยไม่ได้นี่นาก็มันน่ากลัวนี่หลังจากเคนยะพูดจบคุโรเอะเลยพูดว่าแต่เมื่อกี้นี้ฉันคิดว่าเคนยะต่างหากที่ผิด เมื่อได้ฟังคำชี้แจงที่ถูกต้องของคุโรเอะเคนยะก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร แล้วต่อมาเกลเลยถามริมุรุว่าอย่างไรก็ตามอาจารย์ริมุรุเสมอกับคุณฮินาตะจริงๆหรือเปล่าครับ เนื่องจากถูกเกลถามเช่นนั้นริมุรุก็จึงตอบไปตรงๆแบบไม่ปิดบังก็นะพอเห็นแววแพ้ก็เลยหนีจึงตัดสินแพ้ชนะไม่ได้ต้องเสมอกันแน่ๆเลยแหละ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นเกลเลยพูดว่าคนที่หนีไปเนี่ยอาจารย์ริมุรุสินะครับพอได้ยินเช่นนั้นเขาเลยคิดว่าทั้งที่อุตส่าห์ไม่ได้บอกว่าใครหนีแท้ๆแต่กลับตบมุกได้อย่างเฉียบคมและเขาก็เลยพูดว่าปล่อยให้จินตนาการกันเอาเองนะทว่าเรื่องนั้นริมุรุก็ตัดสินใจได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะว่าไม่ได้โกหกและก็ไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องจริงไปมากกว่านี้อีกแล้วด้วยแม้ว่าเด็กๆยังดูท่าทางอยากจะฟังอยู่แต่ฮินาตะก็กลับเข้ามาขัดขวางเอาไว้ในตอนนั้นฮินาตะพูดว่าแล้วนายกำลังเดือดร้อนอะไรอยู่ล่ะพอโดนถามแบบนั้นแล้วริมุรุก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขาตั้งใจจะให้ใครสักคนคอยดูแลเด็กๆและเขาเลยพูดออกไปว่าไม่มีอะไรหรอกคือว่าตอนนี้เจ้าพวกนี้จะเข้าไปในเมืองน่ะนะก็คนมาแน่นขนาดนั้นเลยใช่ไหมล่ะอย่างน้อยก็น่าจะสอดส่องดูแลอยู่หรอกแต่ฉันอยากจะขอให้ใครสักคนนำทางเด็กๆน่ะพอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นฮินาตะเลยพูดว่าหืมก็ได้อยู่นะฉันจะพาไปเองเวลาเดียวกันกับฮินาตะพูดริมุรุก็ได้พูดว่าแล้วจะมีใครสักคนที่ช่วยได้หรือเปล่านะ อะ เมื่อกี้นี้เธอพูดว่าอะไรนะ ฮินาตะจะนำทางเด็กๆให้เหรอ ไม่ไม่ไม่ถึงจะล้อเล่นก็ไม่ขำหรอก ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นฮินาตะเลยพูดว่าอะไรเล่าจะบอกว่าไม่พอใจที่เป็นฉันหรือไงพอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยตอบกลับไปว่าเปล่าไม่มีทางเป็นแบบนั้นแน่ๆครับโดนจ้องแล้วน่ากลัวเคนยะก็ถือว่าทำได้ดีแล้วที่ไม่เล็ดออกมาเขาชื่นชมเลยว่าพยายามได้ดีมากและต่อมาฮินาตะก็ได้หันไปพูดกับเด็กๆว่าแล้วพวกเธอก็จะไม่พูดว่าไม่เอาสินะพอได้ยินเช่นนั้นเกลเลยตอบกลับไปว่าครับแน่นอนครับเรียวตะก็ท่าทางจะเป็นห่วงเคนยะเลยพูดว่าเคนจังและเคนยะเลยพูดว่ายังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ แม้แต่เกลคุงถ้าอย่างนั้นผมก็ด้วยเด็กชายทั้งสองคนเคนยะและเกลยอมจำนนทันทีเมื่อได้เห็นปฏิกิริยาดังนั้นเรียวตะก็ตกลงร่วมขบวนไปกับฮินาตะอย่างง่ายดายเช่นกัน และในตอนนั้นอลิสเลยพูดว่า ไม่นึกเลยว่าจะได้พบกับท่านพี่ฮินาตะที่หนูหลงไหลหนูดีใจจังเลยค่ะเมื่อริมุรุได้ยินเช่นนั้นเขาเลยคิดว่าอลิสบ้าตามกระแสสินะก่อนหน้านี้เธอก็พูดเหมือนกับว่าหลงไหลในตัวมาซายุกิแล้วก็คิดว่าฮินาตะเป็นไอดอลประมาณนั้นอย่าว่าแต่บ่นเลยเธอกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกดีใจด้วยซ้ำแต่ถ้าพูดถึงคุโรเอะแล้วก็คุโรเอะพูดว่าพี่สาวเป็นคนดีรู้สึกเหมือนกับอาจารย์ชิสุเลยนะเธอโอบกอดฮินาตะแล้วกล่าวเช่นนั้นทั้งรอยยิ้มถ้าคุโรเอะเชื่ออย่างนั้นฮินาตะก็คงเป็นคนดีจริงๆแม้ว่าสายตาจะน่ากลัวแต่สำหรับคุโรเอะแล้วเรื่องนั้นคงไม่ค่อยเกี่ยวและฮินาตะก็เช่นกันถ้าริมุรุมองไม่ผิดแล้วก็มุมปากของเธอกำลังเผยรอยยิ้มเล็กๆดูท่าว่าฮินาตะจะชนะใจเด็กๆได้ในชั่วพริบตาไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแล้วต่อมาฮินาตะเลยพูดว่าถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเลยเหมือนจะมีพวกยากิโซบะและข้าวโพดย่างด้วยเริ่มจากการแวะเวียนร้านแผงลอยกันเลยเถอะพอได้ยินฮินาตะพูดเช่นนั้นพวกเด็กเลยตอบกลับมาว่าครับค่ะเมื่อริมุรุเห็นเช่นนั้นเลยคิดว่าช่างเป็นการนำทางที่ยอดเยี่ยมพูดได้แค่คำเดียวว่าสุดยอดถ้าเป็นแบบนี้ก็ฝากพวกเด็กๆไว้กับฮินาตะได้ก็หายห่วงและในตอนนั้นฮินาตะก็ค่อยๆเข้ามากระซิบข้างหูของริมุรุที่กำลังโล่งใจถึงฉันจะรับดูแลเด็กๆก็เถอะแต่ฉันขอฝากท่านลูมินัสไว้กับนายด้วยนะ ริมุรุได้ยินเช่นนั้นก็เลยถึงกับตกใจฮะพอได้ยินเช่นนั้นริมุรุคิดว่าถึงคืนก่อนจะไม่เจอก็เถอะแต่ลูมินัสตัดสินใจจะมาจริงๆสินะพอริมุรุคิดอย่างนั้นเขาเลยถามฮินาตะไปว่าเธอกังวลเรื่องที่ลูมินัสจะมาร่วมงานด้วยเหรอ พอริมุรุถามไปแบบนั้นฮินาตะก็ได้ตอบกลับมาว่าก็นายเชิญไปแล้วใช่ไหมล่ะเล่นจัดหาชุด maid อย่างสนุกสนานเลยนะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่าน่าประหลาดใจที่ลูมินัสแปลงโฉมเป็นผู้ติดตามของอาโนตและบังคัสเหล่าโฮลีไนท์ที่จะมาพำนักในประเทศของริมุรุดูเหมือนว่าเธอจะมีเจตนาเข้าร่วมงานเทศกาลในวันแรกเธอก็ตั้งใจจะเข้าร่วมขบวนไปกับขุนนางเชื้อพระวงศ์ในฐานะคนรับใช้อย่างน้อยโฮลีไนท์ก็เทียบเท่ากับยศขุนนาง ดังนั้นแม้พวกเขาจะเข้ามาปะปนไปกับกลุ่มผู้คนที่ริมุรุต้องนำทางในวันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นจะว่าเป็นพวกอาศัยช่องโหว่หรือเรียกว่าอย่างไรดี ได้ยินมาว่าคืนก่อนเธอก็พักแรมในโบสถ์ที่เพิ่งสร้างใหม่ในประเทศนี้ถึงริมุรุจะไม่รู้ตัวเลยสักนิดก็เถอะแต่นั่นคงเป็นการปิดบังตัวตนที่แท้จริงได้อย่างสมบูรณ์แบบถึงขั้นนั้นสินะ และต่อมาฮินาตะเลยพูดอีกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ฝากด้วยนะฮินาตะพูดทิ้งท้ายไว้แค่นั้นแล้วพาพวกเด็กๆออกไปพอเป็นแบบนี้แล้วริมุรุรู้สึกตัวว่าตัวเองวิตกกังวลมากยิ่งกว่าฮินาตะอีก ฮินาตะก็ดูท่าว่าจะระลิกระลียังไงก็ไม่รู้ในครั้งนี้ริมุรุรู้สึกว่าโดนฮินาตะเล่นงานเข้าให้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า